สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายนายิบอาร์มาโดบูเกเรออเตสในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอลซัลวาดอร์สมัยที่สองในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดความว่า พณท่านนายนายิบอาร์มาโดบูเกเรออเตสประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอลซัลวาดอร์กรุงซานซัลวาดอร์ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอลซัลวาดอร์อีกสมัยหนึ่ง ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐสืบต่อไป ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเอลซัลวาดอร์มีความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยและเอลซัลวาดอร์มีมิตรไมตรีจิตอันดีเสมอมาเป็นเวลากว่าสามทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการสร้างเสริมและขยายขอบเขตความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านการค้าและความร่วมมือทางวิชาการให้กว้างขวางมากขึ้นต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดนิทรรศการด้วยรักและเมตตาโครงการประกวดจิตรกรรมทิพย์พิมานสืบสานสิริศิลป์ครั้งที่หนึ่ง วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปหอศิลป์ทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โอกาสนี้พระราชทานรางวัลโครงการประกวดจิตรกรรมทิพย์พิมานสืบสานสิริศิลป์ครั้งที่หนึ่งภายใต้หัวข้อด้วยรักและเมตตาแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลจำนวน สี่สิบเอ็ด คน มีผลงานส่งเข้าร่วมประกวดรวม เก้าร้อยสิบเก้า ชิ้นแบ่งตามระดับอายุการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดออกเป็น สาม ระดับคือระดับอายุ ห้าถึงสิบสอง ปีผู้ชนะเลิศได้รับโล่รางวัลพระราชทานได้แก่เดรวิทย์บุญสวัสดิ์ชื่อผลงานเลี้ยงอาหารสุนัขจรจัดระดับอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีผู้ชนะเลิศได้รับโล่รางวัลพระราชทานได้แก่นางสาวกันนิกากฤษณาการชื่อผลงานเงาสะท้อนแห่งชีวิตและระดับอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ปีผู้ชนะเลิศได้รับโล่รางวัลพระราชทานได้แก่นายพิพัฒน์จันทิพย์ชื่อผลงานเปิดกลา ในการนี้ทรงตัดแถบแพรเปิดนิทรรศการด้วยรักและเมตตาโครงการประกวดจิตรกรรมทิพย์พิมานสืบสานสิริศิลป์ครั้งที่หนึ่งพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการซึ่งจัดแสดงผลงานศิลปะจากโครงการการประกวดดังกล่าว โดยหอศิลป์ทิพย์พิมานจัดขึ้นในสถานที่จัดแสดงนิทรรศการผลงานจิตรกรรมในฝีพระหัตถ์ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตามพระดำริและสืบสานพระปณิธานในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์สิริศิลปิน ในการส่งเสริมสนับสนุนความสามารถด้านการสร้างสรรค์ของเด็กและเยาวชนที่มีใจรักในงานศิลปะได้มีโอกาสแสดงทักษะด้านการสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนความคิดจินตนาการความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมทั้งเป็นการเปิดพื้นที่ในการนำเสนอผลงานของเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ มุ่งหมายความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพด้านการสร้างสรรค์ศิลปะที่มาพร้อมกับการปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติเพื่อประโยชน์ด้านการขับเคลื่อนและพัฒนาสังคมไทยอย่างยั่งยืนตลอดจนสามารถสื่อสารกับสาธารณชนถึงสาระมุมมองต่างๆผ่านผลงานศิลปะดังพระดำรัสองค์สิริศิลปินความว่าศิลปะเป็นเครื่องกล่อมเกลาชีวิตของคน สำหรับผู้สนใจร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านศิลปะขององค์สิริศิลปินที่ถ่ายทอดความงดงามผ่านผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือและการขยายผลงานจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ในรูปแบบประติมากรรมและ Installation Art หรือศิลปะแบบจัดวางเพื่อสร้างบรรยากาศให้ผู้เข้าชมได้รู้สึกเพลิดเพลินและมีความสุข และร่วมชมนิทรรศการด้วยรักและเมตตาซึ่งจะแสดงผลงานภาพวาดจากฝีมือเด็กและเยาวชนกว่า ห้าร้อย ชิ้นสามารถเข้าชมได้จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอศิลป์ทิพย์พิมานเปิดให้เข้าชมทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่าเข้าชม ห้าสิบ บาทต่อท่านรายได้สมทบทุนมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์ สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีและผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปรวมถึงกลุ่มเปราะบางและผู้ด้อยโอกาสสามารถเข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงศึกษาดูงานหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการกองทัพบก เสด็จไปยังกองพันทหารม้าขี่ม้า Household Cavalry Mounted Regiment ซึ่งตั้งอยู่ณค่ายไฮปาร์ค ย่านไนท์บริดจ์โดยมีพันโทแมตต์วูดวอร์ดผู้บังคับการกองพันเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำผู้ศึกษาดูงาน ซึ่งเป็นกำลังพลของกองทัพบก จากศูนย์การทหารม้า หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ และกรมการสัตว์ทหารบก ชมขั้นตอนการตรวจแถวทหารม้ารักษาพระองค์ หรือ King Life Guard Inspection ซึ่งเป็นการตรวจเครื่องแต่งกายกำลังพล และเครื่องม้าของทหารม้ารักษาพระองค์ ก่อนออกปฏิบัติหน้าที่รักษาการในเขตพระราชฐาน โดยขั้นตอนการตรวจมีการให้คะแนนตามหัวข้อจำนวน ห้าสิบหก รายการ อาทิ การตรวจความสะอาดของดาบ รองเท้าขี่ม้า เครื่องม้า และการแต่งเครื่องม้า เพื่อใช้พิจารณาบทลงโทษหรือการให้รางวัลต่อไป กองพันทหารม้าขี่ม้า Household Cavalry Mounted Regiment เป็นส่วนหนึ่งของทหารม้ารักษาพระองค์ หรือ Household Cavalry ในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สาม ซึ่งประกอบกำลังจากสองกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ คือกองพันทหารม้า King Life Guard และกองพันทหารม้า Blue and Royal เป็นหน่วยในการบังคับบัญชาของกองพลทหารรักษาพระองค์ มีทั้งหมด เจ็ด กองพันทหารรักษาพระองค์ แบ่งเป็น ห้า กองพันทหารราบ และ สอง กองพันทหารม้า จากนั้นทรงฟังบรรยายสรุปประวัติความเป็นมา และบทบาทหน้าที่ของกองพันทหารม้าขี่ม้า Household Cavalry Mounted Regiment ซึ่งมีภารกิจในการจัดกำลังเข้าเวรรักษาการในอาคาร Horse Guard รวมทั้งงานพระราชพิธี และรัฐพิธีที่สำคัญต่างๆ อาทิ พิธีสวนสนามในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ Trooping of the Colours ซึ่งจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกปี และพิธีเปิดรัฐสภา ตลอดจนการถวายความปลอดภัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์ การเสด็จในครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระประสงค์ให้กำลังพลจากกองทัพบกทั้งสี่หน่วยนำความรู้ที่ได้รับไปเปรียบเทียบ พัฒนาและประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับหน่วยต่อไป ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกเป็นภาพม้า Prince Charming ดับเบิลยู พี เอ ซึ่งเป็นม้าทรงประจำพระองค์ และหมวกของหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ แก่พันโทแมตต์วูดวอร์ดผู้บังคับกองพันด้วย ต่อจากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรห้องทำเกือกม้า ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับการตีเกือกใช้งาน และการตีเกือกรักษา กรณีที่ม้ามีการบาดเจ็บ หรือกีบม้าบางตัวที่เสียหาย ซึ่งจำเป็นต้องเรียนรู้และอาศัยความชำนาญจากการทำบ่อยๆ และในกรณีการทำเกือกจะมีการติดวัสดุพิเศษ เช่นทังสเตน บนผิวของโลหะ ที่ใช้ทำเกือกด้านที่อยู่ใต้พื้น เพื่อให้เกาะกับพื้นถนน และแท่งทังสเตนเล็กๆ ที่เจาะและฝังบนเกือกนั้น ยังเป็นวัสดุที่มีความคงทนอย่างมากอีกด้วย ในการทำเกือกของม้าแต่ละตัว จะมีการตอกสัญลักษณ์ เช่นหมายเลขของม้าแต่ละตัว เพื่อให้รู้ว่าเป็นของม้าตัวไหน ในกรณีเกือกหลุดจากกีบม้าตัวใดตัวหนึ่ง ห้องทำอานม้าเป็นสถานที่ทำอานม้าสำหรับใช้บนหลังม้า ที่จะต้องทำให้เหมาะสมกับม้าที่ใช้งานแต่ละประเภท ซึ่งเป็นการแยกประเภทของหน่วย รวมทั้งให้เหมาะกับม้าแต่ละตัว หากทำไม่ดีอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บของม้าได้ นอกจากนี้ยังเป็นการแยกให้เห็นระดับของผู้บังคับบัญชากับส่วนอื่นๆด้วย คลังเครื่องแต่งกายทหารม้ารักษาพระองค์ เป็นสถานที่เก็บรวบรวมฉลองพระองค์ของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ใช้ในพระราชพิธีต่างๆ รวมทั้งเครื่องแต่งกายของกำลังพล พร้อมเครื่องประกอบที่สำคัญ เช่นเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ของวงดุริยางค์บนหลังม้า Mounted Band of the Household Cavalry ซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษ และแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระราชพิธีที่สำคัญ นอกจากนี้ยังรวบรวมกระบี่และดาบที่ใช้ในการประกอบกับเครื่องแต่งกาย ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ม้ากลองหรือ drum horse เป็นม้าของวงดุริยางค์บนหลังม้า ที่ประกอบกับกลองจำนวนสองชิ้น ใช้สำหรับการให้จังหวะฝีเท้าเดิน และวิ่งเรียบของกองทหารม้า ในส่วนนี้แสดงให้เห็นม้าที่มีลักษณะแตกต่างจากม้าตัวอื่นๆในคอกม้า คือต้องมีลักษณะสูงใหญ่ น้ำหนักมาก เพราะต้องสามารถรับน้ำหนักทั้งคนและกลองได้ เป็นม้าสายพันธุ์พิเศษที่ฝึกให้มีความสงบนิ่ง เนื่องจากมีเสียงการตีกลองและเสียงอื่นๆรบกวนแทบจะตลอดเวลา จึงต้องมีการฝึกเป็นเวลานานเพื่อให้เกิดความคุ้นชิน เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที เสด็จไปยังอาคารฮอสการ์ด โดยมีพลตรีเจมส์บาวเดอร์ ผู้บัญชาการเขตลอนดอน และผู้บัญชาการกองพลทหารรักษาพระองค์เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงมีพระปฏิสันถารกับพลตรีเจมส์บาวเดอร์ณห้องทำงาน ถึงการเตรียมพลและการเตรียมม้าสำหรับการสวนสนาม เพื่อใช้ในการเตรียมการพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน และการสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ของประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ รวมทั้งทรงแนะนำภารกิจของหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ เช่นการปฏิบัติหน้าที่ในพระราชพิธี การบริหารจัดการคอกม้า และการให้การบริการด้านสุขภาพม้า ณ ศูนย์บริการสุขภาพและเวชศาสตร์ฟื้นฟูม้า จากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรคอกม้ารักษาการของทหารรักษาพระองค์ และทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์หน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ หรือ Household Cavalry Museum ซึ่งสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เพื่อรวบรวมประวัติศาสตร์ของหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ที่มีความสำคัญ โดยเปิดให้เข้าชมเมื่อปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ภายในจัดแสดงประวัติศาสตร์และบทบาทของหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ของอังกฤษ ช่วงยุคการปกครองและในสงครามต่างๆ จัดแสดงเครื่องแต่งกายบนหลังม้าของราชวงศ์และทหารม้ารักษาพระองค์ แบบจำลองคอกม้าและระเบียบปฏิบัติประจำวันของทหารม้าที่รักษาการในเขตพระราชฐาน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติตอนพระอัจฉริยภาพการกีฬาต้นแบบเยาวชนไทยสู่สากล วันนี้เสนอเป็นตอนแรก
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่พระขวัญคู่พระบารมีเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงประสบกนิกรชาวไทย น้ำพระราชฤทัยของทั้งสองพระองค์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก ความห่วงใย ความเมตตา ประดุจน้ำทิพย์ชโลมหัวใจให้ชุ่มชื้น คลายทุกข์เข็ญ สร้างความร่มเย็นไปทั่วราชอาณาจักรเสมอมาอย่างไม่เคยเสื่อมคลาย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระคู่บุญบารมีทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงามและเรียบง่าย ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความหนักแน่น เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ ซึ่งพระราชกรณียกิจด้านการกีฬา ได้สะท้อนให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ อันแสดงให้เห็นถึงพระราชประสงค์ในการสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อส่งเสริมการกีฬาให้แก่เยาวชนและประชาชน ได้ออกกำลังกายมีสุขภาพที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนากีฬาของเยาวชน บุคคลและประเทศชาติ สู่ความเป็นสากล จากความสนพระราชฤทัยในกีฬาหลากหลายประเภทของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนำมาซึ่งการฝึกฝนและฝึกซ้อมอย่างมุ่งมั่นเป็นที่ประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในกีฬาประเภทท้าทายและการใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวอย่างกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทรงร่วมการแข่งขันคู่เปิดสนามกับทีมนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้จังหวัดเชียงใหม่และเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งกีฬานี้ได้รับความนิยมในแถบประเทศที่มีความหนาวเย็นและมีน้ำแข็งตามธรรมชาติดังนั้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวไทยได้สัมผัสและให้นักกีฬามีความชำนาญเข้าร่วมการแข่งขันในระดับสากลทัดเทียมนานาประเทศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ซึ่งเป็นลานกีฬาน้ำแข็งแห่งแรกในประเทศไทยในปีที่ผ่านมา ส่วนกีฬาเรือใบเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแสดงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในพระสติปัญญาและความชำนาญในการบังคับเรือใบ โดยทรงร่วมแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพริกัตต้าครั้งที่ สามสิบห้า ณ หาดกะตะจังหวัดภูเก็ต ซึ่งถือเป็นงานแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียในเวลานี้ไม่เพียงเท่านั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงร่วมแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวในมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยขณะทำการแข่งขันเรือใบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานกำลังพระราชฤทัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดการแข่งขันสำหรับการแข่งขันทั้งสองครั้งส่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างต่อเนื่องถือเป็นที่ประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถในกีฬาเรือใบโดยสมบูรณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตระหนักถึงพระราชปณิธานในด้านการส่งเสริมการพัฒนากีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งยวดด้วยทั้งสองพระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะทรงพัฒนาทักษะความรู้ร่างกายและประสบการณ์ของนักกีฬาไทยทุกประเภทให้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติได้ภาคภูมิใจนำมาซึ่งเกียรติภูมิของประเทศดังจะเห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ของสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุขซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดพิจิตรหนึ่งในพระราชปณิธานแห่งความสำเร็จในการส่งเสริมด้านการกีฬาและพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติที่เพียบพร้อมไปด้วยทางจักรยานรอบบึงสีไฟสนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ สนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็กและสนามปั๊มแทร็กเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียงใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายฝึกฝนทักษะทางกีฬาทำให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงยกระดับจังหวัดให้เป็นเมืองกีฬา sport city ได้ในอนาคต สมดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุขอันมีความหมายว่าสนามจักรยานเป็นสถานที่ทำให้ใจสำราญเป็นมงคลและสุขสบายเหนือสิ่งอื่นใดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นต้นแบบและขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาและเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีแรงผลักดันมุ่งสู่เป้าหมายอย่างมุ่งมั่นด้วยพระราชจริยวัตรอันเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญได้สถิตตราตรึงในหัวใจของปวงประสบกนิกรชาวไทยถึงพระปรีชาสามารถด้านกีฬาและทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเห็นคุณค่าของกีฬาเป็นสิ่งสำคัญที่จะกล่อมเกลาให้เยาวชนมีจิตใจอดทนกล้าหาญรู้แพ้รู้ชนะปลูกฝังพลานามัยให้แข็งแรงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เด็กเป็นผู้มีสมรรถภาพทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายที่ดีด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเป็นการจุดประกายให้ปวงชนชาวไทยได้หันมาให้ความสนใจในกีฬามากยิ่งขึ้นเป็นแบบอย่างของนักกีฬาที่สมบูรณ์พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจส่งผลให้ระบบการกีฬาของประเทศไทยเติบโตขึ้นงอกงามยิ่งขึ้นได้รับการยอมรับจากนานาประเทศอย่างสมภาคภูมิ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ